สวัสดีค่ะพ้อกับครัวบุญมาอีกแล้วเด้อค่ะมื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดเมนู หมึกผัดไข่เค็มพุ่นนี้เครื่องปรุงของเฮาก็สิเครื่องของเฮาก็สิมีไข่แดงเค็มนะจ้า ก็สิมีปลาหมึกวงมื้อนี้แม่ครัวใส่ปลาหมึกวงจ้า แล้วก็สิใส่อ่าพริกแดงนะคะพริกชี้ฟ้าแดงเม็ดใหญ่นะจ้าอันนี้ก็สิเป็นไข่เค็ม แต่ต้นหอมจ้าเครื่องปรุงก็สิมี น้ำพริกเผา น้ำตาล ซอส น้ำมันหอย แล้วก็น้ำเปล่าจ้ะ เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีเฮ็ดกันเลยจ้า ก่อนอื่นเลยค่ะเราก็ต้องมาบี้ไข่เค็มเราก่อน บี้ไข่เค็มเลยจ้ะ ให้มันละเอียด นี่จ้ะ บี้เลยจ้ะ ซับซับบี้บี้เนี่ยจ้ะ นี่ มันสิซับแล้วก็บี้ตรงนี้ให้ละเอียดเลยนะจ้ะ จ้ะเราก็บี้แล้ว เริ่มละเอียดแล้วนะจ้ะ นี่ เครื่องปรุงของเราก็สิมีตอนแรกนะจ้า ใส่น้ำเปล่าลงไปจ้าสองช้อน นี่ น้ำมันหอยจ้า น้ำมันหอยช้อนหนึ่ง ซีอิ๊วขาวจ้า ซีอิ๊วขาวช้อนหนึ่ง น้ำตาลด้วยจ้า น้ำตาลก็ช้อนโต๊ะหนึ่งอ่ะจ้า พริกเผาจ้า พริกเผาใส่ไปช้อนหนึ่ง จ้าแล้วเราก็มาคนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ นี่ คนเครื่องปรุงทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะจ้า ต้นหอมกับปลาบักพริกเราก็สิไปหั่นเลยจ้า คนทุกอย่างให้เข้ากัน เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีผัดกันเลยจ้า ก่อนอื่นนะคะเราสิใส่น้ำมันลงไปจ้า แม่ครัวใส่น้ำมันมะพร้าวเลยจ้า อันกระทะใหญ่หลาย เอาบ่พอใส่ ก็ใส่กระเทียมลงไปจ้า ใส่กระเทียมลงไปกับผัดกระเทียมให้หอม ผัดกระเทียมให้หอมเลยเด้อจ้า พอเราผัดกระเทียมหอมแล้วสีเหลืองแล้วเราก็ใส่ปลาหมึกลงไปเลยจ้าปลาหมึกนี่ไปล้างมาเลยจ้าล้างน้ำบักนาว มื้อนี้ใส่ปลาหมึกวงจ้า ผัดเลยจ้า ผัดกะว่าปลาหมึกสุกประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์น่ะจ้ะ ปลาหมึกนี่เป็นปลาที่สุกง่ายที่สุดเลยนะจ้ะ พอสุกประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์ละจ้ะเราก็ใส่ เครื่องปรุงที่เราปรุงไว้เลยเลยจ้ะเนี่ย เนี่ยปรุงไข่เค็ม เอาไปเลยเข้าไปผัดเลย ลงไปผัดเลยจ้ะ โอ้เป็นตาแซ่บอีหลีจ้ะ เราปรุงมาแล้วเราสิบ่ปรุงหยังอีกเลยเด้อจ้ะ ไข่เค็มก็สิเค็มๆมันๆ นี่จ้าไฟก็เดือดแล้ว แล้วเราสิมาเติม จ้าแล้วเราสิเติมเลยจ้าไข่เค็มมีหน่วยหนึ่งที่แม่ครัวนั่นไว้เราสิเติมไข่เค็มซอยลงไปอีกเลยจ้า อันนี้ไข่เค็มเบิดหน่วย อันที่เราปรุงนั้นเป็นไข่แดงเลยจ้า แล้วก็ที่เติมพริกชี้ฟ้าแดงที่หั่นไว้ ก็เติมต้นหอมจ้า แล้วก็ผัดให้เข้ากัน ค่ะแค่นี้เราก็ได้ หมึกผัดไข่เค็มแล้วจ้าสิออกรสชาติมันๆเค็มๆเลยจ้า เดี๋ยวไปจัดจานกันเลยจ้า แล้วละจ้าปลาหมึกผัดไข่เค็มของครัวบุญมา ผมบอกเลยจ้าแม่ครัวซิมแล้วแซ่บแห้ง เป็นเมนูหนึ่งที่แม่ครัวมักกินนะจ้าท่านไปสั่งที่ร้านอาหารนี่ก็คือเมนูนี้เลย บอกเลยว่าแม่ครัวเป็นคอเลสเตอรอลย้อนเมนูนี้แหละจ้า ตาโดนๆจะกินเที่ยนึงเด้อบัดจ้า เดือนหนึ่งหรือสองเดือนสิกินเที่ยนึงเพราะว่ากินดูบ่ได้จ้าเพราะว่าปลาหมึกมันมีคอเลสเตอรอลนะจ้า เมนูนี้แม่ครัวแนะนำเลยเฮ็ดตามแม่ครัวบอกสุดยอดอีหลีจ้า มันสิเค็มๆมันๆออกหวานนิดๆอุ้ยแซ่บจ้าเมนูนี้สุดยอดเลย ไข่แดงเค็มนี่มันสิมันสิบ่เค็มหลายจ้ามันสิเค็มแบบ เค็มๆมันๆน่ะจ้า คลิปนี้แม่ครัวขอลาไปก่อนนะจ้าบ่ได้กินอวดนะจ้าลาไปด้วยภาพหมึกผัดไข่เค็มแซ่บๆของเฮาเลยจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อจ้า สวัสดีจ้า แถมไทยเบิ่งจ้ามื้อนี้กับข้าวของครัวบุญมามีหยังแหน่ มีหมึกผัดไข่เค็มอันนี้เมนูของแม่ครัวเด้อจ้าแต่ว่าก็กินนำกันได้ อันนี้ของฟ้าใสเพิ่นสิกินยำจ้า ตื่นเช้ามาสั่งแม่สิกินยำ เบิ่งเด้อจ้าคนสาวกมักยำคักฟ้าใสนี่กินได้ทุกมื้อ อันนี้ของย่าสิจ้าสิเป็นอ่าปลาแซลมอน ย่างราดซอส กับข้าวครัวบุญมามื้อนี้ก็มีส่ำนี้แหละจ้าแถมท้ายให้จ้า